ผลตรวจจุลินทรีย์ในลำไส้สามารถอ่านได้ง่ายๆ โดยเราจะมาทำความรู้จักกับแบคทีเรีย 3 กลุ่มกันก่อนเลย กลุ่มแรกก็คือ Core Bacteria เป็นแบคทีเรียที่มักเป็นคุณต่อร่างกาย หากว่าเรามีสุขภาพที่แข็งแรง และเป็นแบคทีเรียที่ดี แต่เราไม่นำมาทำเป็นอาหารเสริม เพราะไม่สามารถทานเข้าไปได้ กลุ่มที่ 2 Harmful Bacteria เป็นแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรค และกลุ่มสุดท้าย Probiotic คือแบคทีเรียชนิดดีนำมาทำเป็นอาหารเสริมได้ และจากในหน้านี้ก็จะเจอกับผลตรวจที่แสดงแบคทีเรียแต่ละชนิดของผู้ที่ได้รับการตรวจว่ามีค่าเท่ากับค่าเฉลี่ยของคนที่แข็งแรงหรือไม่ ซึ่งค่าเฉลี่ยของคนที่แข็งแรงก็คือสีเขียว ด้วยความไม่สมดุลที่พบเจอได้จากผลตรวจของเรา เมื่อนำไปอ้างอิงงานวิจัยที่มีการเก็บข้อมูล ว่าคนที่ป่วยเป็นโรคต่างๆ มักมีจุลินทรีย์ชนิดไหนมากหรือน้อยเกินไป ก็สามารถทำให้เรานำมาวิเคราะห์ได้ว่าค่าความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ของคนที่ได้รับการตรวจนั้น เขาน่าจะป่วยเป็นอะไร โดยจะมีผลวิเคราะห์ในโรคที่เรามีความเสี่ยงออกมาหน้าตาแบบในหน้านี้เลย และเราก็สามารถสแกน QR code ได้ที่หน้านี้ เพื่อที่จะได้ทราบว่า Probiotics สูตรไหนที่เหมาะสมกับเรา และสามารถคืนสมดุลจุลินทรีย์ให้กับลำไส้ได้ โดยจะเริ่มจากการทาน Probiotics สายพันธุ์ที่ขาด เมื่อ Probiotics มีมากขึ้น ก็จะไปแย่งพื้นที่ของจุลินทรีย์ก่อให้เกิดโรค และเมื่อทั้งสองอย่างนี้เกิดความสมดุลประกอบกับพรีไบโอติกหรือก็คืออาหารของ Probiotics ก็จะทำให้ Core Bacteria ค่อยๆเพิ่มจำนวนกลับมาสมดุลตามเดิม ตรงกับเป้าหมายของเราก็คือ ถ้าจุลินทรีย์ของผู้ได้รับการตรวจกลับมาเหมือนคนที่แข็งแรง เขาก็น่าจะมีสุขภาพที่แข็งแรงได้เช่